วันนี้อ้นจะมาเล่า ทุกๆไอคอนที่มันขึ้นมา ทุกๆสัญลักษณ์ที่มันขึ้นมาบนหน้าจอของรถคุณนะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วทุกครั้งที่มันขึ้นมาเนี่ย มัน warning เรื่องอะไร สวัสดีครับอ้น PYK ครับผมเจอกันอีกแล้ว ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาขับรถเนี่ยสัญลักษณ์ต่างๆบนหน้าปัดรถยนต์ของท่านเนี่ยมันบ่งชี้อะไรบ้างวันนี้อ้นจะมาเล่า ทุกๆไอคอนที่มันขึ้นมาทุกๆสัญลักษณ์ที่มันขึ้นมาบนหน้าจอของรถคุณนะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วทุกครั้งที่มันขึ้นมาเนี่ย มัน warning เรื่องอะไร คุณต้องกังวลเรื่องอะไรเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย อันแรกนะครับเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นมาให้ไฟเตือนระบบเบรกมือไฟเตือนระบบเบรกมือเนี่ย มันมีการเตือนว่าตอนนี้เราใส่เบรกมือค้างไว้อยู่ ทุกครั้งเวลาขับขี่ เบรกมือตัวเนี้ย เวลาเราจอดเนี่ยเราก็ควรใส่ไว้ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะใส่เบรกมือให้อัตโนมัติเลยก่อนที่เราจะออกรถเราก็ต้องเหยียบเบรกแล้วก็ปลด ตัวเบรกมือออกหลังๆรถรุ่นใหม่ๆจะเป็นปุ่มกดละ เมื่อก่อนจะเป็นคันโยกโยกขึ้นมานะครับสัญลักษณ์ที่2คือไฟเตือนอุณหภูมิ นะครับ ไฟเตือนอุณหภูมิ มันบ่งชี้อะไร มันบ่งชี้ความร้อนของเครื่องยนต์ นะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับผม warning ตัวไฟเตือนอุณหภูมิรถเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีอะไรผิดปกติ มันปึ้งขึ้นมาเนี่ยคุณต้องรีบจอดรถเพราะว่าเขากำลังเตือนว่าเครื่องยนต์ของคุณเนี่ยมันกำลัง heat มันจะ heat เกิดจากอะไรเราไม่ทราบแต่มันกำลัง heat มันกำลังมีปัญหาแน่นอน ถ้าทู่ซี้ขับไปเนี่ยเครื่องยนต์มีโอกาสที่จะพังสูงมากเลยนะครับผม สัญลักษณ์ที่3ไฟเตือนระดับน้ำมันเครื่องมันจะเตือนขึ้นมาว่าน้ำมันเครื่องเราเนี่ย ขาด หรือเกิน มันจะ warning เลยนะครับผม น้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าขาดหรือเกินเนี่ยมันจะมีผลในการขับขี่อัตรากำลังเร่งทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนปกติ ทุกอย่างมันจะอืดมันจะหนืด มันจะแบบไม่ smooth เลยนะครับผม ถ้ามี warning ขึ้นมาก็ต้องลองตรวจเช็คค่าน้ำมันเครื่องดูหรือแม้กระทั่งซีลในตัวมีซีลอะไรบางอย่างที่มันรั่วตัวสัญลักษณ์ตัวนี้มันก็จะขึ้นมารูปที่4เนี่ยคือรูป ไฟเตือนพวงมาลัย ทำงานผิดปกติ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆเนี่ยตัวนี้จะไม่มี นะครับตัวนี้มันจะมีตั้งแต่รถปีประมาณ2015ขึ้นมานะครับมันจะมีบอกว่าค่าพวงมาลัยเนี่ยมันมีความผิดพลาด อาจจะส่งผลพวงไปถึงแหลก แล้วหลังๆเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มันจะมี option lane change เนี่ยมันมีอะไรที่มันผิดพลาดเนี่ยมันก็จะ warning ขึ้นมาตัวนี้อาจจะต้องเข้าศูนย์ลองเช็คดูหน่อยส่วนที่5คือ ตัวถุงลมนะครับตัวสัญลักษณ์ตัวถุงลมนิรภัยตัวนี้เราจะเห็นว่าเราตอนสตาร์ทเครื่องไฟพวกนี้จะโชว์ แล้วก็จะดับไป แต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันโชว์แล้วมันไม่ดับเนี่ย ระบบเซ็นเซอร์บางตัวเนี่ยใน Airbag เนี่ย มันกำลังมีปัญหา เรื่องนี้ต้องตรวจเช็คครับเพราะว่าเวลามีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย Airbag ไม่ทำงานนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์พวกนี้เสีย ข้อต่อไปข้อที่ 6 ไฟเตือนแบตเตอรี่ พลังงานแบตเตอรี่ หลังๆเนี้ยรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีเรื่องไฟเตือนค่าของแบตเตอรี่ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าอยู่ๆบางทีเราจอดรถเนี่ยแล้วอยู่เราก็ สตาร์ทไม่ติดแล้วอย่างนั้นน่ะ นั่นรถรุ่นเก่าๆนะรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีไฟเตือนแบตเตอรี่ขึ้นมาแล้วว่าตอนนี้ค่าแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันใช้ได้เนี่ยประมาณสัก2 ปีนะครับ2 ปีคุณเปลี่ยนละ มันอาจจะเกิดจาก แบตเตอรี่ ไดชาร์จไดสตาร์ทพวกนี้มันอาจจะพ่วงกันแต่ถ้าเป็นไดชาร์จไดสตาร์ทเนี่ยมันจะขึ้นเป็นอีกตัวหนึ่งคือตัวไฟ engine นะครับผม ต่อมาก็คือไฟเตือนพวงมาลัยล็อกตัวนี้จะอยู่ในรถบางรุ่น ไฟเตือนพวงมาลัยล็อกก็คือพวงมาลัยมันจะล็อกอยู่ นะครับมันขยับไม่ได้ ต้องมีการใส่ไขกุญแจที่คอพวงมาลัยรถรุ่นใหม่ๆจะไม่ค่อยมีละนะครับผมตรงนี้จะอยู่ในรถรุ่นเก่าๆต่อมาคือตัวไฟเตือนสวิตช์สตาร์ทนะครับผมเป็นกุญแจรูปกุญแจขึ้นมามันจะโชว์ขึ้นมาว่าระบบกุญแจของคุณเนี่ยมีปัญหาระบบกุญแจระบบสตาร์ทของคุณมีปัญหาถ้ามันขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะแบตเตอรี่ของตัวกุญแจใกล้จะหมดก็เป็นไปได้ต่อไปก็คือไฟเตือนเข็มขัดนิรภัย ไฟเตือนเข็มขัดนิรภัยเนี่ยก็คือก็คุณอย่างที่คุณเห็นนะครับคุณไม่คาดมันก็จะเตือนคุณรถส่วนใหญ่มันจะเตือนเนี่ย2คู่หน้าถ้าไม่คาดมันก็จะมีสัญญาณเตือนมาแล้วก็จะร้องส่วนต่อไปคือไฟเตือนประตูปิดไม่สนิทตัวนี้ก็ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ต้องเช็คนะครับ รถบางรุ่นเนี่ยประตูปิดไม่สนิทเนี่ย ขับออกไปไม่ได้นะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ย ดีมากเลย security เขาแล้วก็ต่อมาคือตัวไฟเตือนฝากระโปรงหน้าเปิด คุณเคยไหมฮะว่าคุณเคยเปิดฝากระโปรงไหมแล้วก็ปิดไม่สนิท ปิดไม่สนิทเนี่ยเวลาขับไปนะฮะลมตีขึ้นมานี่ฝากระโปรงนี่กระเด้งขึ้นมาเลยนะครับผมอาจทำให้กระจกหน้าแตกได้นะครับอันนี้ต้องระวัง แล้วก็ต่อไปก็คือ ไฟเตือนกระโปรงท้ายปิดไม่สนิทมันก็จะเตือนว่าตอนนี้มันปิดไม่สนิทมันอาจจะเป็นมีอะไรของมีอะไรบังอยู่รถบางรุ่นเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวดูดมันจะเป็นตัวดูดว่าเอ้ยปิดแล้วมันจะดูดปุ๊บเข้าไปอาจจะตัวดูดอาจจะเสียหรืออะไรก็ต้องไปลองเช็คดู12จุดที่ผมบอกมาเนี่ยสำคัญมากนะครับผมต้องขึ้นตัวแดงว่าเรื่องสำคัญมากต่อจากนี้ไปอาจจะไม่ได้สำคัญมากแต่มันก็มีความสำคัญในการขับขี่ นะครับก็คือเรื่องของไฟ engine ที่ผมพูดไป ไฟ engine เนี่ยคือไฟเตือนเครื่องยนต์เนี่ย มันจะขึ้นมาเลยว่าเครื่องยนต์ไม่ปกติ มันไม่ได้เกี่ยวเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับมันเกี่ยวกับที่ผมพูดไปว่าไดสตาร์ทไดชาร์จนั่นนู่นนี่อะไรที่มันเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะ มันจะ warning ขึ้นมาเลยว่าการเดินของเครื่องยนต์ไม่ smooth หัวตรงหัวเทียนมีปัญหา engine ขึ้นทันที ตัว engine นี่สำคัญครับ รถรุ่นใหม่ๆนะครับอย่างเป็นรถเก๋งที่เป็นใช้เครื่องดีเซลหรือว่าเป็นรถ SUV แม้กระทั่งรถกระบะเองรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีไฟ warning ที่เตือนระบบไฟเตือนตัวกรองน้ำมันเครื่องตัวกรองน้ำมันเครื่องดีเซลมีปัญหาตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าน้ำมันเครื่องดีเซลเนี่ยมันชอบจะมีเรื่องเกี่ยวกับมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัวกรองตัวนี้ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะต่อมาคือตัวเขาเรียกว่า warning ตัวไฟหัวเผาเครื่องดีเซล นึกถ้าคนรุ่นใหม่ๆนึกไม่ออกหรอกครับว่าเวลาเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราจะสตาร์ทรถเนี่ยมันต้องมีการบิดเข้าหาตัวทีนึงก่อน นะครับ เพื่อเผาหัวเขาเรียกเผาหัวเผาหัว แล้วค่อยสตาร์ทแต่หลังรุ่นใหม่ไม่มีละ สัญลักษณ์ต่อไปคือ สัญลักษณ์ที่มีน้ำนะครับ อยู่ในถังเชื้อเพลิง ก็คือน้ำเนี่ยมันเข้าไปในถังน้ำมันเราอะ มันจะมีไฟ warning เตือนขึ้นมานะครับ อันตรายนะครับตัวนี้เครื่องยนต์อาจจะเสียได้ ต้องรีบหยุดรถแล้วก็รีบตรวจเช็คเลยว่าจะเอายังไงต่อต้องหยุดรถแล้วก็สไลด์รถไป เพื่อถ่ายน้ำมันตัวนี้ออกมาให้หมดก่อนสำคัญนะครับ ยิ่งตอนช่วงสภาวะน้ำท่วมๆเนี่ยน้ำบ้านเราน้ำท่วมบ่อยนะครับ น้ำท่วมขังเยอะ แล้วบางทีขับไปเราก็ไม่รู้ว่าบางทีมันเกิดการผุก่อน หรือว่าเกิดการเสียดสีกระแทกเนี่ยข้างใต้ท้องเนี่ย ไอตัวถังน้ำมันเนี่ยอาจจะมีรอยรั่วซึมได้ น้ำอาจจะมีโอกาสเข้าไปได้นะครับ สัญลักษณ์ต่อไปคือตัวไฟเตือนเบรก ABS มีปัญหานะครับ มันจะเป็นตัวรูปเบรกแล้วก็มี ABS คำว่า ABS ตัวนี้เจอบ่อยครับ เจอบ่อยมากเลยครับ ABS เนี่ย เพราะว่า ABS บางรุ่นเนี่ยมีปัญหาบ่อยมากนะครับ ก็ถ้ามีเตือนขึ้นมาเบรกยังใช้ได้อยู่นะ แต่ระบบเบรก ABS เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ ระบบเบรกคือเบรกปกติ มันจับปกติ แต่เบรก ABS เนี่ยเวลามันจับมันจับตึ๊ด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 ปล่อยตึ๊ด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 ปล่อยนะครับ ค่าซ่อมเบรก ABS นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะในรถบางรุ่น ต่อไปเป็นตัว ไฟเตือนระบบการทรงตัวของรถเนี่ยมีความผิดปกตินะครับ คุณเคยขับรถไหมบางรุ่นนะที่มันเวลาเราฟึบหักเลี้ยวเร็วๆหรือว่ามีการแซงหรือว่ามีการ ปัดของล้ออย่างเงี้ยครับลื่นๆอย่างเงี้ย ระบบ warning นี้มันโชว์ขึ้นมาว่าไฟเตือนตรงนี้การทรงตัวของคุณเนี่ยผิดปกติอยู่ นะครับพอขับเข้าที่เข้าทางแล้วไฟมันก็ตรงนี้มันก็จะหายไป ต่อไปก็คือตัวไฟสัญลักษณ์ตัวที่มันบอกว่าลมยางมันอ่อน ตัวนี้เจอกันบ่อย เพราะว่าหลังๆเนี้ยลมยางเนี่ยถ้ามันไม่ balance เนี่ยมันขึ้นที่ onboard เลย มันขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเราเลยนะครับว่าลมข้างไหน รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันบอกเลยนะว่าข้างไหน นะครับล้อไหน ลมเท่าไหร่ที่มันขาดอยู่ นะครับ อาจจะมีการรั่วซึมจากการโดนของแหลมมีคมทิ่มหรืออาจจะมีความเสื่อมสภาพของยาง ตรงนี้ต้องตรวจเช็คครับ เพราะว่า มีผลกับการขับขี่เยอะมากนะครับ เรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ ส่วนต่อไปคือไฟเตือนตัวเซ็นเซอร์ระบบน้ำฝนเนี่ยใช้งานตัวนี้ ถ้ามันมีเซ็นเซอร์ตัวนี้มันมีขึ้นมา แปลว่าอะไรครับ แปลว่าระบบเซ็นเซอร์เนี่ยตัวจับตัวนี้มันอาจจะเสียหรือเปล่า อาจจะเสียรวมไปถึง น้ำ ในหม้อน้ำของตัวที่มันเอาไว้ พ่นใบปัดน้ำฝนนะครับ อาจจะมีระบบเซ็นเซอร์อะไรบางอย่างมันเสีย ส่วนต่อไปคือไฟเตือนผ้าเบรกนะครับ ไฟเตือนผ้าเบรกเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยทำให้เดี๋ยวนี้ เราไม่ต้องไปนั่งรอให้มันบานปลายนะครับผ้าเบรกเนี่ยพอมันเริ่มบางแล้วเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งเนี่ยคอยจับอยู่ นะครับพอมันบางไปถึงโดนเซ็นเซอร์ปุ๊บไฟมันจะ warning มันจะเตือนเลย ถึงเวลาเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ไฟเตือนระบบฝ้ ากระจกหลัง จำได้ไหมครับรุ่นเก่าๆมันจะมีตัวกดเวลาแบบฝนตกๆมองไม่เห็นเป็นฝ้าก็จะมีตัวกดฟืบฝ้ามันก็จะหายไปใช้ความร้อนเข้ามา รถรุ่นใหม่ๆตัวนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้แต่รุ่นใหม่ๆจะดีตรงที่ว่ามันไม่เหมือนรุ่นเก่ารุ่นเก่าเนี่ยถ้าคุณเปิดค้างไว้ นะครับกระจกมันจะร้อน อาจทำให้กระจกแตกได้ แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยบางทีมันเป็น auto เลยในการดูจากตัวจับเซ็นเซอร์ภายใน ส่วนต่อไปคือไฟเตือนระบบเกียร์อัตโนมัติมีปัญหา ตัวนี้ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่าแปลว่าระบบเกียร์หรือน้ำมันเกียร์ หรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามในกลไกของเกียร์ออโต้เราเนี่ยเริ่มจะมีปัญหา นะครับ สังเกตได้จากการขับขี่ถ้ามีเกียร์เนี่ยเริ่มกระตุก เริ่มขับไม่ค่อย smooth มีการกระตุกกระชากนะครับ แปลว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์หรืออาจต้องมีการเช็คเรื่องของเกียร์ละ ว่าเกียร์เริ่มจะมีอาการไม่ปกติแล้วนะครับผมไฟมันถึงเตือนมานะครับอันนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแต่ถ้ามีปุ๊บต้องรีบแก้ไขทันทีนะครับผม ส่วนต่อไปคือไฟเตือน ระบบช่วงล่างผิดปกติ รถรุ่นใหม่ๆมันจะมีระบบช่วงล่าง ทุกอย่างนะครับโช้คอัพ ทุกอย่างเลยลูกหมงลูกหมากสปริงต่ออะไรมันจะบอกเลยว่า เฮ้ยระบบช่วงล่างของคุณนะระบบโช้คอัพของคุณเนี่ยไอตัวอัตโนมัติของคุณมีผิดปกติหรือเปล่านะครับอาจจะมีความเสื่อมสภาพหรือว่าเสียได้ นะครับตรงนี้ก็ต้องลองตรวจเช็คดู ต่อไปจะเป็นเรื่องของไฟเตือนเรื่องของความนุ่มแข็งของโช้ครถรุ่นใหม่ๆจะมีนะครับว่าโช้คของคุณเนี่ยปรับระดับความนุ่มแข็งได้อยากจะขับแบบสปอร์ตก็ปรับให้มันแข็งหน่อย ถ้ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโช้คไฟตัวโช้คก็จะโชว์ขึ้นมา ว่าระบบโช้คเนี่ยมันมีการผิดปกติ ต่อไปก็ run มาจากเรื่องเกี่ยวกับไอตัวกระจกนะครับก็คือตัว ไฟที่มันเตือนในหม้อน้ำกระจกอะครับตัวน้ำยาเช็ดกระจกอะครับมันหมด เหมือนที่ผมพูดไปครับว่ามันอาจจะหมดหรือ ระบบเซ็นเซอร์มันอาจจะมีปัญหาแต่ส่วนใหญ่มันจะหมดนะครับหน้าฝนหรือว่ามีโคลนมีอะไรคุณฉีดคุณไม่ทันดูหรอกครับ ว่ามันหมดเมื่อไหร่นะครับพอมันจะหมดมันก็จะโชว์ขึ้นมา ต่อไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ระบบไฟนะครับมันมีหลอดไฟขึ้นมานะครับถ้ามีไฟตัวนี้ขึ้นมาสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับรู้ไว้เลยนะครับว่าต้องมีหลอดไฟหลอดใดหลอดหนึ่งเนี่ยขาด นะครับไม่ว่าหลอดไหนก็ตามเนี่ยไฟลงไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟอะไรต่ออะไรมันต้องมีหลอดหนึ่งเนี่ยขาดคุณลองเดินดู นะครับต่อไปก็คือเรื่องระบบเบรกมีปัญหามันก็จะมี warning ตัวหนึ่งสัญลักษณ์ขึ้นมาว่าเบรกของคุณมีปัญหาเบรกของคุณมีปัญหานี่มันคนละอย่างกับตัวผ้าเบรกนะครับอันนี้มันคือแม่ปั๊มเบรก นะครับคือระบบเบรกคือน้ำมันเบรกอาจจะมีปัญหา นะครับตัวสัญลักษณ์นี้มันจะโชว์มาทันทีส่วนสุดท้ายคือสัญลักษณ์ตัวเตือนเซ็นเซอร์ตัวจับน้ำฝนนะครับและแสงสว่าง คืออะไรครับผมเขากำลังบอกว่า แสงสว่างในเวลาฝนตกเนี่ย ที่เขาสาดไปเนี่ย มันไม่มีความสมดุล ไม่มีความ smooth ทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยมันต้องมีความระมัดระวังสูงขึ้น ไฟตัวนี้ก็จะโชว์ขึ้นมา นะครับ ไฟตัวนี้จะเกิดขึ้นตอนฝนตกหนักๆนะครับ แล้วก็มี คราบโคลนคราบอะไรต่ออะไรติดอยู่ใน กระจกหน้า นะครับ อยู่ในที่มันมีเซ็นเซอร์จับที่ทำให้ไฟเนี่ยมันไม่สามารถส่องไปได้แบบว่าเต็มประสิทธิภาพ มันก็จะ มีขึ้นมาโชว์ขึ้นมา ตรงนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรมาก แต่ถ้ามันขึ้นมาแล้วสถานการณ์ไปแล้ว ล้างรถแล้วมันยังไม่หาย แปลว่าต้องตรวจเช็คแล้วครับผม หลายๆสัญลักษณ์นะครับ บนหน้าปัดรถยนต์ของคุณ นะครับสำหรับ EP นี้ผมว่าน่าจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ผมจะนำเรื่องราวดีๆนะครับ ตลอด 20 กว่าปีที่ผมทำธุรกิจรถยนต์มือสองมานะครับ มาส่งผ่านมาทำเป็น EP ดีๆผมมอบกับท่านผู้ชม EP นี้ยังไงผมขอบคุณที่ติดตามนะครับผมอ้น PYK ครับสวัสดีครับ